คือเราไปเจอกัน วันหนึ่งเราจากที่เราไม่เคยเจอกันก่อนเราก็มาเจอกันแล้วเราก็ทักทายกันก็ถามอาชีพกัน
ครับ
อ่าเขาก็เลย โอเคอะแบบ happy กับเราขอเบอร์อะไรเราติดต่อเราไว้แล้วอีกไม่นานอีกไม่กี่อาทิตย์เขาก็มาเปิด บริษัทของเขาข้างร้านเรา แล้วก็มาตีสนิทเอาขนมอะไรมาเหมือนคนรู้จักเหมือนมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเขาเปิดบริษัทอะไรครับ
เปิดบริษัทค้ากากอุตสาหกรรมในนิคมค่ะชื่อบริษัท เค อาร์ วี Supply แล้วก็มาคุยกันมาทำฟันสนิทก็บอกว่าอยากจะได้ที่ดินสัก หน่อยหนึ่งเพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นโกดังเราก็เลยเสนอว่าเออของเราก็ประกาศขาย ก็เลยตกลงกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าจะซื้อที่ดินเราเหมือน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  ไม่คิดอะไรเลยอ่ะจะซื้อเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้น เขาก็บอกว่าเขาขอคุยกับหุ้นส่วนก่อน ตกลงซื้อแต่ต้องกู้นะ โดยผ่านธนาคารออมสินเพื่อน กับพี่ที่ธนาคารออมสินรู้จักเราก็เลยช่วยให้มันกู้ผ่าน แสดงมันมีวงเงินหมุนเวียนประมาณหกสิบแปดล้าน มันบอกงี้เงินหมุนเวียนหลังจากนั้นเนี่ย ซื้อขายที่ดิน ได้จำนองที่ดินโดยเราก็ใจดีไง เอาโฉนดให้มันไปก่อน แล้ว ค้าขายทั้งหมดที่ดินเราจะต้องจ่ายให้เราอยู่เจ็ด เจ็ดจุดแปดล้าน แต่มันกู้ได้สิบล้านแต่ พอถึงเวลาปุ๊บมันจ่ายให้เราแค่สามล้านเก้า พอจ่ายสามล้านเก้าปุ๊บ อีกสามล้านเก้า มันก็แถไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็อยากได้เงินเราคืนไง
ครับ
เออแถไปตั้งแต่เดือนตุลาไปจนถึงสิ้นปี ถึงขั้นแบบด่าสาดกันมันก็บ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงมาแล้วพอดีสิ้นปีมันเป็นช่วงที่โควิดมาสิ้นปีหกสาม พอโควิดมาปุ๊บอ่ะ มันก็บอกว่า เปิดบริษัทผ้าแมสไหม มันก็ทำเหมือนกับสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่าเนี่ยนะ โรงพยาบาลนั่นโรงพยาบาลนี่เนี่ยเขาให้มันไปประมูลแมสแล้วประมูลได้ด้วยเนี่ย แล้วก็สร้างสถานการณ์แต่หลายอย่างจนเราเชื่อใจเราก็ไปติดต่อบริษัทผ้าแมสที่ทวัฒน์มาชีนไว้ จดทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยวันที่ยี่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ ให้เราอะ ทำให้เราใจใจโดยให้เราไปติดต่อที่มหาราชเอากล่องแมสเอาอะไรไปให้เขาเราก็เข้าใจว่าเราได้ออเดอร์แล้ว พอถึงเวลา อ่าบริษัทที่ผลิตผ้าแมสก็บอกว่าหมอตอนนี้ที่ผมไปสืบมาเนี่ยบริษัทที่ประมูลได้มันไม่ใช่ เค แอล บี อ่ะ เออมันเป็นบริษัทอื่นไงเออเราก็เลย ด่ามันนะแบบประมาณว่าเอออะไรทำไมช้าอะไรเงี้ยมันก็แถไปพอแถไปปุ๊บ พอจนถึงเดือนเมษา หกสี่ มันก็มาอ้างว่าเนี่ยเนี่ยรู้หรือยัง อ่าเฮียคนที่รู้จักเนี่ยเขาให้ไปประมูลเหล็กที่อยุธยาโดยให้เขาเป็นนายหน้าใช่ไหม จะชวนพี่ไป พี่ก็จะไปละแต่พี่จะเอาแฟนพี่ไปด้วย ก็เปลี่ยนใจอีกละ ไม่ไป แต่ว่าตอนนี้หันกลับมาประมูลในนิคมอุตสาหกรรมดีกว่า ก็จะมีบริษัทแรกที่ประมูลได้ก็คือบริษัท เอส ยู เอส ตรง เทคโนบ้านปู แล้วก็บริษัท อี จี Tech ตรงแม่ออนที่ล้อวัวแดง แล้วอีกบริษัทหนึ่งอ่ะคือบริษัท High Taylor Asia ที่อยุธยา โดยแต่ละอันอาจจะมีไลน์ในการพูดคุยตลอดเลยเหมือนกับแบบเออพี่เนี่ยนะเหล็กเท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่ะ เราก็เริ่มลงทุนแต่การลงทุนเนี่ยคือเขาไม่ควักตัวเองเลยนะ คือเราควักตัวเองเราควักของเราเองยืมคนอื่นมา ลงทุนไปก็เหมือนโอ้โอเคได้กำไรดี บริษัทนั้นก็ได้กำไรดีบริษัทนั้นก็ได้กำไรดีค้าแล้วได้กำไรอยู่ประมาณ สองเดือน พอเข้าถึงเดือนมิถุนาเริ่มมีปัญหา ปัญหาคือ บอกว่า บริษัทไฮเทเลอร์อยุธยาเนี่ยมีเหล็กกองใหญ่ตรงนั้นน่ะ ให้พี่ไปร่วมลงทุนพี่ก็ไปเอาเงินไปซื้อ ซื้อเสร็จ เงินก็ไปติดละเงินเริ่มติดติดประมาณสิบกว่าล้านเนี่ยเพราะว่าบอกว่าเหล็กมีปัญหาตอนนี้เหล็กชิ้นใหญ่ มันเอาเข้าปากหม้อหลอมไม่ได้ ก็เลยจะต้อง รอ พี่ก็รอไปหลายเดือนรอไป เสร็จแล้วก็ไม่ได้มันก็ สร้างสถานการณ์ใหม่ขึ้นมา มันบอกว่าเนี่ยรู้ไหม ว่าตอนนี้ในนิคมเนี่ยเขาประมูลทองแดงได้อีกแล้วนะ มีบริษัทอะไรบ้างก็อ้างชื่อไปก็จะมีบริษัททาคาโนะ บริษัทบริน่าซึ่งตัวเองอยู่ บริษัทอ่าเออร์นี่บริษัทอาตามา ทุกบริษัทเนี่ยจะต้องมีการมัดจำ ค่าทองแดงก่อนมันบอกว่าประมูลได้ราคาเท่านี้เท่านี้
คือเขาอ้างขึ้นมาเอง
อ่ะ เขาอ้างขึ้นเองค่ะ แป๊บนึงนะคะผู้กองมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาจะต้องเอาเงินมาคืนพี่ใช่ไหม อ่าประมาณสามสิบกว่าล้านน่ะนะทั้งหมดแล้วเฮียกับซ้อนั่น ก็อ้างบอกว่า จากที่จะให้ผ่อนให้พี่จะจะคืนให้พี่ทั้งหมดเป็นก้อน ก็บอกว่าขอคืน สิบล้าน สามรอบ วิวก็โทรมาเปลี่ยนใจอีก บอกว่า ห้าล้าน หกรอบ แล้วหลังจากนั้นก็บอกอีกสองล้านสิบห้าเดือนพี่ก็อ๋อถ้ามันให้เดือนละสองล้านมันก็ยังโอเคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วอยู่ๆตอนนี้เปลี่ยนใจอีก อีกบบอกว่า มันน่ะไปเป็นนายหน้า ให้กับเฮียคนเดิมมันชื่อที่ชื่อไพบูลย์น่ะ แล้วมันจะได้เงินค่านายหน้าเนี่ยมาสิบห้าล้าน แล้วมันไปถามขายหนี้ของเฮียประกิตกับเฮียหมูเนี่ยให้เฮียบูล เหมือนกับแบบว่าหนี้ของเรามีอยู่เท่านี้แต่เฮียเขารับซื้อไม่เต็มนะ สมมติว่าหนี้เรามีอยู่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้าน เฮียไพบูลย์เขาจะรับซื้อแค่ยี่สิบ เหมือนกับมันจะต้องการส่วนต่างไง